สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ขอต้อนรับพ่อพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องรักบ้านเรา ชาแนล นะครับ ก็มื้อนี้นะครับ กับเมื่อวานก็เป็นมื้อแห่บั้งไฟนะครับก็ ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อจุดนะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปชมนะครับบั้งไฟใหญ่ครับ บั้งไฟใหญ่ว่าเพิ่นใหญ่ส่ำใดนะครับพาพี่น้องเฮาเข้าไปชมเบิ่งนะครับ การจุดบั้งไฟก็มีบั้งไฟหลายบั้งนะครับบั้งไฟเป็น ร้อยบั้งนะแต่ผมบ่ได้มาเบิ่งนะครับ ผมจะมาเบิ่งแต่บั้งใหญ่มันนะครับ สิมาถ่ายทอดเฮ็ดคลิปบั้งใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับสำหรับเรื่องราวสิเป็นจังใดนะครับอาจจะขึ้นสูงส่ำใดก็เชิญชวนพี่น้องเฮาไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับครับก็มาใกล้บริเวณงานนะครับก็ รถเรือก็มาหลายหลายนะครับมื้อนี้นะครับ ไฟกำลังขึ้นนะครับบั้งหนึ่งนะครับ สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนะครับ ครับรถเรือก็หลายหลายมื้อนี้ ครับ รถมาจอดเต็มทางเลยนะครับ เพราะว่ามันโดนนะครับ3 ปีจึงได้จัดเทื่อหนึ่งนะครับ มันติดโควิด ก็เลยจัดบ่ได้3 ปีจึงจัดเทื่อหนึ่งก็เป็นงานที่ คนมักมาเบิ่งหลายพอสมควรนะครับ ครับคนแน่นหนาฝาคั่ง
ของพระบิดาครับเชิญครับขอ
เต็มเลยครับ
ปล่อยเลยนะครับ
คน รถก็หลายคนก็หลายนะครับปีนี้ เพราะว่ามันโดนๆนะครับ3 ปีแล้วมันอั้งมา3 ปีแล้วนะครับ
มันได้คืออย่างนั้นนายกที่มันก็ใช่
ตัวนะมาเบิ่ง เต็มไปทางไหนก็มีแต่รถมีกับคนนะครับ หลายคักอีหลีปีนี้
ขอพระบิดาก่อนนะเพคะ
เพราะว่ามันคนหลาย
ขอก่อนพระยาค่ะ
มันบ่ได้เฮ็ดมา3 ปีนะครับ ติดโควิดก็เลย มันมาเทื่อนี้ก็มา3 ปีได้จัดเทื่อหนึ่งนะครับก็
เชิญครับเชิญพระบิดาข้าหน่อย
หลาย คนก็มาแน่นอัดนะครับ
ตลอดละ
มีแต่รถเรือเต็มครับ
พี่ขอกันนะครับขอก่อนนับถอยออกนิดนึงนะครับ ประคุณชัยเชิญนะครับ
คนกับมาหลายเต็มนะครับ ขนาดบริเวณสีแดงนะครับเพิ่น เขตห้ามเขตไว้บ่ให้เข้าคนก็ยังเข้านะครับ
บ่าวจอมประโคนชัย
เข้าไปทางในเต็มเลยครับนี่
โอ้เจ้าหน้าที่มีแต่คนรอๆ โอ้ยังสิเป็นเจ้าหน้าที่ตั้งแต่อยู่ป.2
ก็ยังสิบ่ย้านเนาะบ่ย้านอันตราย
อดทนอดกั้นเอาอย่าไปซีเรียส
<laughs> จังว่าเราความอยากเห็นของคนเนาะครับ
ธรรมดาเขาออกจากบ้านมาเขาเห็นรอยงามบนแล้ว
อยากเห็นก็เลย อันตรายส่ำใดก็อยากเบิ่งนะครับ
เรียบร้อยนะครับ 3 2 1ไป
บั้งไฟน้อยกำลังสิขึ้นนะครับนี่ โอ้ยนะครับ โอ้ยหางแดง นะครับ
บ้านพวกเขา
ไปบ่ถึงสวงสวรรค์นะครับ
เขาบ้านปิดประตูไว้นะปิดประตูปิดหน้าต่างไว้ดีๆพวกเขา
บางนี่ขึ้นสั้นดีครับ คืออาลาดนะครับขึ้นสั้น แต่หากว่าที่เขาบ้านนี่นะครับนี่ ครับ เอ้ยไปขักแน่บ่เห็นเลยครับ
ระวังครับ
ครับส่วนมากสิมีตรงไฟหาโลนะครับนี่กำลังจะจุดขึ้นจุดอยู่นี่ มีแต่หาโลนะครับ กับส่วนบั้งไฟใหญ่นะครับฐานใหญ่นี่บ่ทันได้มีขึ้นนะครับขึ้นไปแล้ววางหนึงนะครับแตกนะครับ
คนที่จะ เอาบั้งไฟขึ้นไปห้างนี่นะครับ ต้องล้างแล้วก็พร้อมจุดเลยนะครับไม่ใช่เอาไปรอไปอักอยู่ตรงนั้น
ครับขอบคุณแล้วครับบ่าย 3โมง 4โมงเวลาครับจังสิขึ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ
นะครับ ล้างให้เรียบร้อยแล้วขึ้นจุดขึ้นจุดเลย
ตอนนี้เบิ่งบั้งไฟหน่อยไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้บั้งไฟแสนเป็นกำลังจะเอาขึ้นห้านนะครับนะครับ กำลังติดซอยกันดึงขึ้นห้าน ครับ
นะครับ
อันนี้คือบั้งไฟแสนนะครับเนี่ย
แดง
คือบั้งไฟแสน บั้งไฟแสนของท่านอดีตท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่ประเสริฐสุริยันนะครับนี่
นี่นะครับเดี๋ยวมาซอยหมู่บ้านของเรานี่ อดีตผู้ใหญ่เอาขึ้นไปขึ้นไป
ครับมันเอาบั้งไฟแสนมาซอยหมู่บ้านนะครับ
ครับบั้งไฟแสนกำลังขึ้นไปแล้วนะครับกำลังเตรียมการเป็นบั้งไฟแสนหมู่11ครับชุมชนหมู่11ไฟแสนต่อนะครับขยับแล้วถอยออกมาจะหน่อยนะครับเด้อท่านผู้ชม
ครับ ขนาดบั้งไฟแสนได้ครับนี่ครับมัดซ้ำนี่นะครับ ม
ห่างระยะนะครับประมาณ10 เมตรครับ
ัดขึ้นจะบ่อยขึ้นแล้วครับแต่ก็
ผมขอปล่อยบังไฟ
ตกใจนะคนกับ
นี่ละบ่ท่านนับกับเฝ้าแต่ปล่อย
จุดนะครับ ครับ ผม เบิ่งแต่บังใหญ่นะครับเบิ่งแต่บังใหญ่นะครับนี่
บังไฟ ฟังเสียงนับน้ำนะครับ
ครับนี่อันนี้สร้างเพิ่นมัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นบั้งไฟผู้ใดคือบ่ยกธงยกหยังยกป้ายเนี่ย
ไปแล้ว
พี่บุญทอง
ครับพี่บุญทอง
ก็กระยัดแล้วเรียบร้อยแล้วครับรอแต่
ฟังเสียงกรรมการนับท่านเด้อ
อนุมัติให้ขึ้นนะครับ
เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเองครับ
แล้วอีกจักน้อยก็คงสิปล่อยนะครับ ครับ มันจะจดแล้วครับแต่อันตรายนะครับผมจะหาหมองหลบก่อน <laughs> ยังหาหมองหลบก่อนนะครับ
จตุภาพฝ่าเท้า
เป็นบั้งไฟใหญ่นะครับบั้งไฟแสนกันใหญ่เติบอยู่ด้วยครับ
พื้นเดียวนะครับ
ตอนอาหารนะครับเนี่ย
ลักษณะเหมือนเดิมเบาๆนิ่มๆ
ตอนนี้ธงแดงเพิ่นก็มาแล้วล่ะครับนี่เพิ่นเตรียมจุดแล้วนะครับอีกน้อยแต่ธงเขียวขึ้นก็เพิ่นก็จุดครับ
ลักษณะคือคนฟาดค้อนนะครับ อีกแบบเวลาให้ได้เยอะๆด้วยเถอะสาธุสาธุสาธุ
ครับ อันนี้ธงเขียวเพิ่นขึ้นแล้วนะครับ ธงเขียวเพิ่นขึ้นแล้วครับ
ขอให้ทีมงานรวมทั้งจงโชคดี3 2 1ไป
ครับบั้งไฟลาดบั้งไฟแสน
หมุนไปหมุนหมุนพ่อหมุนหมุนหมุนพ่อหมุนด้วยหมุนด้วยพ่อมาหมุนปั๊บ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 บ่ได้หมุนแบบนั้น
อ๋อหางว่าดีนะครับ
บ่ได้ให้หมุนแบบนั้น พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้ ยังจะขึ้นอยู่ครับ ขึ้นครับก็ยังจะขึ้นอยู่โอ้พอจะไปแล้วเท่านั้น
เเรียบร้อยเอา
เป็นไงหางปกติบ่
เรียนใส่ราคาบ่ มา ลองสู่กันเบิ้ง เรียนใส่ราคานอน
ครับนี่ก็บางหนึงครับเป็นบั้งไฟแสนหนึ่งกันครับเนี่ย
แต่ว่าพี่น้องมาถามมาดอกพูดเบาบ่ผมไม่ได้เรียนเบิ้งเลยนะครับบังไฟบางทีขอโทษนะครับ
ครับ บั้งไฟแสนหนึ่งกันเนาะของหมู่ใดเนาะนี่เนาะ
รอบแป๊บ
ครับกำลังจะเอาขึ้น
140ผ่านไป
ครับหลังจากบางวันหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นง่ามบางวันหนึ่งนะครับ
120
บางนี้ก็ที่ คือกันนะครับ เอาเบิ่ง
ไปมา
รุ่นน้ำกันครับ
ได้รับชมกันค่ะ
กำลังขึ้นนะครับเนี่ย
ขออนุญาตก่อนนะครับเทพศูนย์นะครับ 3 2 1ไป
กำลังดึงขึ้น สร้างซอยกันนะครับซอยกันดึงขึ้น
บั้งไฟแสนกำลังขึ้นเป็นของสทเขตนะครับ นำทีมโดยท่านสททองนิสุรขันธ์
ครับหนักพอสมควรนะครับมีซ้อนอาหารนะครับ
ลากไปพ่อ โยกไปพ่อโยกไปเบียดพ่อเบียดเบรกพ่อเบรก เบรกเลย
ครับบั้งไฟหน่อยก็หลายหลายนะครับตอนนี้
ผลจากพญาแถนนะคะให้ทุกท่านได้รับชมในปีนี้ค่ะ
กอรอแกแลนี่ บ่แม่นกอรอแกแลนะครับไฟ5 โลขึ้น
โอกาสนี้ให้ขอ
ครับ
นะครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ซึ่งเราได้ทำการสำรวจแล้วนะคะว่าไม่มีการเล่นการพนันและไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือค่ะ
มี5 โลมี9 โลนะครับ กอรอ นะครับ นั่งขาสับลาบอยู่นะครับยืนขาสับลาบอยู่ถ้าขึ้นนะครับนี่หลายอีหลีไฟปีนี้
ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
นะครับเพราะว่าบ่ได้จัดมาโดนแล้วนะครับ
เสียงหน่อย ของคือสิใหญ่เนาะแต่เสียงใหญ่ของคือสิน้อยเนาะที่ก่อนข่อย
3ปีเราบ่ได้จัดครับมันเลยหลายของหลายนะครับไฟก็หลายคนมาโฮมก็หลายนะครับแต่ละปี
เสียงใหญ่เด้ อีหลาข่อยเสียงน้อย
ปีนี้
ครับขอโทษนะครับท่านนายอำเภอครับผม ยิงลิงกอกหลอกครับขอกราบประทานอภัยครับ
ครับต้องเขียวขึ้นแล้วครับ
ใส่หัวไปฐานนะครับใส่หางไปผัดเพียงหมุนรอบตัวเองเบาๆนิ่มๆเทพศูนย์
ครับเดี๋ยวต้องเขียวขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตะเบิงนะครับ เบิงบังใด
อีกประมาณหนึ่งว่าจะกระทบฝาเท่าบางๆไล่ๆนะครับ
อ๋อ บัง หางแดงๆเนี่ยนะครับเนี่ย
เลื่อนกระทบเข้ามาหาฝาไล่ๆ ฝาเท่าเป็นชั้นเป็นชั้น
ครับ บังหางแดงๆ
เบียดด้านซ้ายนิดนึง เอาเป็นจุดเป็นจุด
เบิ่งนะครับ บังว่าใหญ่นะครับบังเนี่ยนะครับ
ตาเป่ามันก็บ่เห็นเหลวแต่ในกล่องยังเห็นบ่เข็ม
ครับเบิ่งบังนะครับ
น้องบิ๊กไบ น้องบิ๊กไบนะครับ เรียบร้อย3 2 1ไป
บ่เข้าครับ บ่เข้าครับ
คุณท่องบ่
ครับตอนนี้บั้งไฟแสนก็
พี่คุณท่องเลยครับ
มัดใกล้แล้วนะครับเนี่ย
แน่นอนบ่
เพิ่นขันหางขันหยังแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็บ่ขันคักซ้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึง
บั้งวังไปเมืองก่อนนะครับไปเมืองก่อนบั้งไฟแสนมันขันบางอย่างคักเลย
สอสกุลทอง
สอสกุลทองครับขอบคุณ
คือสิบ่ให้ไปได้นี่ <laughs>
ค
ครับ
แต่ก็ขึ้นอย่างคัก
รับ
สอสกุลทองอาทิตย์ขึ้นไปบางหันนะครับเด้อ
เลยครับ บางนี่เพิ่นขันบ่แน่นปานใดนะครับ ครับ ทาง สร้างเพิ่นก็ลงมาแล้วนะครับนี่
สอธนูทอง
กำลังย่างลงมา
บังหัน
ครับ
สอธนูทอง
จักหน่อยก็คงสิปล่อยนะครับ
ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับก่อน นี่คือเอกลักษณ์ของซาอัมพร
ดูแล้วครับ
ถ้าบ่มีกระโพกยักษ์บ่แมนซาอัมพร พี่เลี้ยงก้าวถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปกปักรักษาครูบาอาจารย์ผู้บ้าน มือนี้ลูกหลานทีมงานซาอัมพร นำมาซอยการซอยงาน นำมาต่อสู่เพื่อชัยชนะ ในอำเภอจุดหน้าบักกาดนี่3 2 1 ไป
สอท่อทอง1.2
ปล่อยลงไปลงไปลงไปดัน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 ไปพ่อดันไปพ่อพ่อลุงพ่อนิมนต์นิมนต์ดันนิมนต์ดันนิมนต์ดันนี่นี่เลย
เตรียมสีดีนะครับบางนี้ โอ้ยขึ้นงามครับบาง
ปรบมือให้สอท่อไปนะครับ
งามก็บางว่าหันนะครับ
นี่ของเท่
ปรบมือให้สอท่อโซนหนึ่งนะครับ
ขึ้นลาดลาดยังจะขึ้นอยู่ครับ
ล่างไปพ่อล่างไป
ปรบมือให้นายอำเภอด้วยครับที่มาจุดให้
ล่างไปก่อนล่างไปก่อนโยกติดเรียบร้อย
ยังจะไปอยู่นะครับยังจะขึ้นอยู่ <laughs> ขึ้นคักอีหลีบางนี่นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้นายอำเภอและสอท1โซน1ด้วยครับ
ขนาดบั้งไฟแสนนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าบั้งไฟกือนะครับ
ล่างให้สะอาดล่างให้ดีล่างให้งาม
มีบั้งไฟกืออยู่บั้งหนึ่งนะครับ
มันพอตีล่างกะตี
ครับขึ้นบ่มีลงแล้วครับไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับเนี่ย
ตีล่างให้สะอาดพ่อ บางว่าหันก็ขึ้นสมิได้460พุ่น หัวไฟแยบเบิดเรียบร้อย
ครับก็ยังจะขึ้นอยู่ครับ
ท่านนายอำเภอนะครับจุดบั้งไฟของโซนหนึ่งของสท ตรงนี้หายไปเลยครับ
บ่มีลงแล้วครับไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับพุ่นไปอลาด
บ่อยากพลาด ซาอัมพร
คือคักคือแน่เลย ครับทีนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟ10 ล้านเพิ่นว่านะครับนี่ กำลังเก็บอยู่ บั้งไฟ10 ล้านเพิ่นว่านะครับ บั้งใหญ่ ครับเดี๋ยวนี้สร้างเพิ่นกำลังขมักเขม้นนะครับการ อันนี้นะครับ บั้งไฟ10 ล้าน ก็มีอดีตท่านผู้ใหญ่ละครับนี่กำลังล่างอยู่นี่ครับท่านผู้ใหญ่ประเสริฐสุริยัน เมื่อล่างเมื่อฉมัง นะครับ บั้งไฟไม่ได้ใส่ครับนี่
มหาครับยโส
โอ้มาแต่อำเภอมหาชนะชัยบ่
ใช่สามพร
ครับจังหวัดยโสธรนะครับ บังใหญ่นะครับนี่ โอ้ ใหญ่อีหลีนะครับ บั้งไฟ ครับเพิ่นกำลังล่างอยู่นะครับคงใกล้เวลาจะได้เวลาจุดแล้วนะครับ หลังคนจะมาเบิ่งหลายนะครับมีว่าบ่เคยเห็นบั้งไฟใหญ่นะครับนะ บ่เคยมีบั้งไฟ10 ล้านมาจุดจักเทื่อนะครับมีกำลังปีนี้แล้วครับนี่ ครับบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะครับ3 ปีกำลังเลยเป็นเฮ็ดให้มันคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าอยากนะครับคุ้มค่าอยากเบิ่งนะครับ นี่พระอาจารย์นะครับเพิ่นมาคุ้มนะครับนี่เพิ่นเป็นพระอาจารย์นี่เป็นเจ้าฉบับเลยครับนี่ นะครับ เจ้าฉบับ บั้งไฟนะครับบั้งไฟแสนบางนั้นได้330นะครับ330วิก็นี่ของเพิ่นเองครับเจ้าฉบับในของพระอาจารย์ นะครับเพิ่นมาคุ้มเองเลยนะครับ พาลูกศิษย์ลูกหามาเองเลยนะครับ การตะเบ็ดนะครับขนาด ห่อ ต่อล่างก็ยังห่อเองนะครับนี่ บ่ให้ผู้ใดเฮ็ดเลยนะครับ เพื่อฝีมือเจ้าของเองเลยนะครับ แล้วก็บั้งไฟบาง ครับเป็นบั้งไฟ10 ล้านนะครับ ครับผมสอบถามทางนายกแล้วเพิ่นว่าบางนี่จ้างมาไอ้บั้งไฟนี่นะครับ 90,000นะครับแต่ค่าใช้จ่ายเบิดก็90,000นะครับบางนี้นะครับ ของท่านนายกนะครับ เทศมนตรีเทศบาลตำบลเยี่ยมนะครับ แต่ก็จังทะเลาะรุ่นพร้อมกันนะครับ ว่าจะเกิดบ่เกิดนะครับ บั้งไฟใหญ่นะครับบั้งไฟ10 ล้านนะครับ เราจะลุ้นพร้อมกันนะครับ
เอาดี
ครับคนก็
หากเขามาเยอะ
มานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับนั่งขาเบิ่งบั้งไฟใหญ่นะครับเนี่ย
เขาแค่ตะกร้าโดยจ้าโดย
ครับ บ้านหมู่พี่น้องนั่งเป็นระเบียบจังซี่บ่ครับ
ตื่นกันเด้อบัด ตู
<laughs> บ้านผมนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับนี่นั่งรอเบิ่งบั้งไฟนะครับ
โอ้ยเนาะเจ้าจะพาไปขอแกไป
บ่มีไปไสมาไสนะครับนั่งเต็ม
ก็ได้น้ำสนิทละก็ได้น้ำสนิทละเด้อโอ้ที่ผมบอไปขอโทษขออภัยนะครับผมบอกคำ
นะครับ ครับอันนี้บั้งไฟ10
ประกาศ
ล้านนะครับกำลังจะมาแล้วครับนี่
ด้วยความเคารพคนผู้เมือง
ครับ
สายตาดีถอยออกอีกนะครับ
กำลังมาจะมาขึ้น
ถอยให้มากไปเด้อแม่ป้าบอกลูกหลานว่าถอยไปอีกแน่
กำลังขึ้นห้างอยู่ครับ
โชคนำชัย โชคนำชัย3 2 1 ไป
ไฟ 10 ล้านนะครับ
นี้ค่ะ
โฆษกผู้หญิงเสียงเล็กแต่ของใหญ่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 ผู้ชายเสียงใหญ่แต่ของตุ้ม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 
ก็เตรียมกำลังจะเอาขึ้นนะครับ บั้งไฟ10 ล้านนะครับหรือบั้งไฟเกินนั่นแหละครับ
โอ้ไฟแรงปานฮอนด้าคลิกเลย พิธีกรสาวกันจะเพิ่งจะเฝ้าไปใส่ ขึ้นโทรศัพท์จากไหน ม่วน ตบมือบ้างไฟ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นห้างนะครับ
รถยนต์ที่อยู่ในรัศมีของการจุดบั้งไฟกือนะคะ รถยนต์ที่อยู่บริเวณนั้นนะคะใครขอความอนุเคราะห์เคลื่อนรถของท่านออกจากบริเวณนั้นนะคะณบัดนี้นะคะใครขอประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถค่ะ
รถทุกคันด้วยนะครับที่อยู่ด้านนอก ด้านนอก
รถที่จอดอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกนะคะที่อยู่บริ
นี่แหละสีสันของไฟใหญ่
ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับกำลังเตรียมจะดึงขึ้น
ขันผู้ยิ่งของใหญ่นี่เอาแว่นขยายเด้อ
ไป ครับผมมีคน
ฝาขาวไล่ตั้ง
ครับมีตาซางกันแล้วครับเครื่องหมดแล้วครับ
ครับฝาขาวไล่ตั้งเห็นด้านซ้าย
เพราะว่าของใหญ่นะครับเป็นบั้งไฟ10 ล้านกันนักเป็น100 โลไปแล้วครับ
ท่านสสครับ ใกล้เวลาแล้วเด้อท่านสสเอ้ยสิเห็นเครื่องของไฟใหญ่แล้วครับ ท่านสสเด้อคุยกันแล้ว
กำลังเริ่มจะขึ้นแล้วครับตอนนี้
เธอยังไงก็เธอครับ
โอ้ยกขึ้นเบาๆนะครับ
เดี๋ยวดูที่หลังเงาไว้ตรงนั้นเด้อ พี่ปล่อยมาพี่มาหาพ่อ
กำลังขึ้นครั้งที่สองนะครับนี่
ไป
ครับครั้งแรกขึ้นบ่ไหวในครั้งที่สอง
3 2 1 ไป 180ลมบนบ่อวินนะครับ180พี่น้องออกมาใต้ฐานออกมานำนะครับดึงเชือกไว้กันเด้ออย่าดึงแห้งดึงพ่อปากงามนะครับเด้อ
คอยสักนะครับเด้อ
ค่อยๆซักเด้อเชือก ค่อยไป พี่น้อง
ของหนักนะครับ
ออกมาห่างๆนะครับ
ใส่แห้งหลายคน
ออกมาเบาๆ
นี่ก็ดึงหลายคนนะครับนี่
เบาเบา
ใส่กันดึงหลายคน
ขอบคุณคุณแจเขาพยาภูเนี่ย
เอสเธอร์หลานทุ่ม เธอ
ครับ
เอากุญแจเด้อเอาไปขอบคุณนะครับเด้อ
บางทีก็หลายคนนะครับดึงเสือกสองเส้นครับนี่เกี่ยวอยู่
เรื่องพี่น้องอันบักใจนึงจะได้เจ้าขุนไปได้เบิดนี่ล่ะ ว่าเทียบได้
ของใหญ่นะครับใส่หลายคนนะครับ
นายก พี่น้องเบิ้งนะครับ นายกบ้านผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงคนบริษัทนี้เลยแหม
ใส่แห้งหลายคน
ที่จะเป็นอีกตลอดสมัยนะเด้อขอบคุณครับ
ย่านหางบ่มีดินนะครับ
เขาได้หลายแล้วเราว่า
เลเซอร์ 3 2 1ไป
สูงสุดเลยครับ
นั่นไปหูเก่าๆ ตึ้ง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 
ครับจะเอาขึ้นแล้วครับทุลักทุเลแล้วครับบังมันใหญ่นะครับ บังใหญ่เอาขึ้น คนหลายคนบัด
จวดแต่แม่จวดแต่แม่ มันต้องให้พิธีกรหญิง
เขาไว้หางขาด ขึ้น
มันก็ถอดกระเทียแถวเอ้ย
โอ้ย เดี๋ยว ไปพูดพิธีกรทั้งหมด
ยังบ่ทันได้ที่เด้อครับนี่ขึ้น
เออ
โดนเนาะ
ไปยอมแพ้อยู่ดอก
ยากนะครับบั้งใหญ่
ถึงคอยสิขี้ไล่คอยก็
ครับ
บ่งามอยู่เด้
เท่า
ท่อหน้า 10 นะครับเนี่ยท่อหน้า10ความยาวก็
ก่อนยาดำบ่ เนี่ยคือรับยาดำ
ตามปกตินะครับท่อ PVC ก็4เมตรนะครับ
เพราะว่าคนหัวหยอง ของดีเลย
โอ้ย พอมันดี
เรื่องเขาก็แล้วละได้มันมีนิทานก่อน บอกคุณ ครับ มันได้แม่เล่าเขาเดากัน
ไปตัดหางนะครับเนี่ยเข้าบ่ได้เลยได้ตัดหางออก
ข้างเลยเจ้าสองเทียน
ตัดหาง
มันสิแล้วเรื่องเว้ย
เรื่องตัวมหาฝาก บางสุดท้ายบอก
ครับเข้าได้แล้วบ่ครับตอนนี้
เอา
เรียบร้อยแล้ว
3 2 1
ตัดหางจะเข้าได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียม ครับ กำลังเตรียมมัดหางมัดหยังแล้วครับอีกจักหน่อยนะครับก็จะเกิดให้เบิ่งนะครับคนทั้งอำเภอก็มาอยู่นี่แหละครับเนี่ยเต็มครับ หลายครับเต็มหมดเลยแล้วครับ
เปิดกันไม่เสียกรรมการแล้วนอนมันบ่ได้
มานั่งรอแต่เบิ่งบั้งไฟ10 ล้านนะครับนี่มาเต็มเลยคน
หลังจากเริ่มไปที่ศีรษะเล็กน้อยนะครับ เริ่มที่ศีรษะเล็กน้อย
ประเพณีตัวนี้ขึ้นมา ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับได้พบปะกับพี่น้องประชาชนและเตรียมจุดบั้งไฟต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ ครับตอนนี้คือเริ่มจุดบั้งไฟกันแล้วนะครับบั้งไฟ10 ล้านนะครับ
ผู้บริหาร ท่านกำนันผู้ว่าผู้ช่วยสารวัตรและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับเป็นความยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวตำบลยายแย้มวัฒนาและก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับแบบบ้านๆนะครับ จริงๆตั้งแต่เด็กๆผมก็ได้
ครับกำลังสิจุดแล้วครับ บั้งไฟ10 ล้านนะครับ เอาแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ อีลีเลย โอ้โหสุดยอด ซาอภร ท่านทำได้อีกแล้ว
ยอดเลยนะครับบั้งไฟใหญ่พอดียังขึ้นครับประทันลงนะครับ
ครับผมนี่คือบั้งไฟกือครับนำโดยท่านนายกอภิสิทธิ์วรศักดิ์กัญญาขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงคณะผู้บริหารนะคะท่านรองทองสายสารี ท่านรองวีระ
แท้แล้วนะครับบั้งไฟคือบั้งนี้นะครับ
ประสิทธิ์นอกนะคะท่านเลขานันทิยาทิมจตุรัส เลขานายกเทศมนตรีตำบลยายแย้มวัฒนาและท่านอาจารย์ธนงยังมีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลยายแย้มวัฒนาค่ะโอกาสนี้ใคร ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารเพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บั้งไฟ10 ล้านนะครับ
โฆษกเสียงทองท่านธนงยังมี
สำหรับประเพณีบั้งไฟนะครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งบั้งไฟคือ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะและทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลยายแย้มวัฒนาค่ะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ก็ ขอ สิ้นสุดคลิปลงเพียงแค่นี้ นะครับ พี่น้องเขาเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ นะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆ
และขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่มาอำนวยความสะดวกนะคะและรักษาความปลอดภัยให้กับการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช 2565 ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ
นะครับลืมก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อได้ย้ำเตือนให้พี่น้องเขาได้ส่งคลิป ใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องเขาอยู่ดีมีแห้งทุกคน สวัสดีครับ